อันนี้กี่บาทนะ
แม็ก47,000ครับ47,000ครับ47,000ครับ
What the fuck? โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ไว้วันนี้ในวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมออกมานอกบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมาซื้อรถครับทุกคนซื้อรถครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับคือวันนี้เรามีงบอยู่ประมาณ 50,000นะครับทางครอบครัวเนี่ยเขาก็ให้ผมลองมาดูนะครับว่าจะเลือกรถคันไหนนะครับ ไปดูกันเลยว่าผมจะไปเลือกรถคันไหน
君のくれた日々が積み重なり過ぎ去った日々歩いた奇跡。
เอาสีน้ำเงินไง
เงินแม็กน้ำเงินแม็กไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีค่ะมันเพิ่งมาค่ะรถเพิ่งมาวันนี้เมื่อเช้านี้เองจ้ะ
อ่ะชอบหมดแหละอ่ะก็ได้
เนี่ยแดงเพิ่งมาลงสดๆเลยนะเนี่ย
ใช่คันนี้เหรอ่ะใช่ปะไม่รู้อะ โอ้เลยดิขนาดบิวล่ายังขับคันนี้เลย
แพงแกละรถสักหน่อยไม่ได้ รถต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะคุณลุงมันเป็นรุ่นใหม่รถมันปรับขึ้นได้รถแต่ราคารถไม่ได้
ครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เลือกรถแล้วนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ของ Honda ก็ตกไปที่ราคา 47,000 ก็อยู่ในงบนะครับ งบเรามี 50,000นะครับ ก็เหลือทุนกลับบ้าน 2,000 กว่า โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กลับมาบ้านแล้วนะทุกคนก็ รถมันส่งมาประมาณหลายชั่วโมงแล้วนะ ก็อยู่ตรงนี้ครับทุกคน เสร็จยังวะ นี่ แดงควับเลยนะทุกคน รู้ไหมครับว่า ผมไปเนี่ย ผมโดนด่าเลยนะ รู้ป่ะทำไมฮอนด้า ไม่ตบมุกเลยนะ
โฟกกำลังจะเล่นมุกฮอนด้าที่ไม่ใช่ฮอนด้า 555 ขำจุงโวยยาฮู
รุ่นนี้รุ่นอะไรนะ เวฟ
110
110 ไอ
2021
2021 รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องไปละ บ๊ายบายครับทุกคน
What the fuck?